เฮ้ยแนน ทำไมฉันหาพวงกุญแจลูกกระต่ายน้อยสีชมพูของแกไม่เจอเลยอะ หรือว่า แกจะไม่ได้เอามา
ยวิ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยนะฉันไม่ได้เอากุญแจมา แล้วเธอเอากุญแจที่ไหนไปโยนเล่น
เออ จริงด้วย แล้วมันจะหายไปได้ยังไงอะ หรือว่า โอ๊ยไม่พูดดีกว่า
เอ้า ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแกก็หาว่าฉันต้องอีกอะ
พูดมาเหอะขนาดนี้แล้ว
หรือว่า มันจะมีกระรอกวิ่งเข้ามาในห้องแกแล้วคาบกุญแจแกออกไปวะ
อืม ตองว่ะ
เฮ้ย นี่ทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
แกนี่โง่หรือฉลาดวะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอากุญแจเนี่ยไปคืนน้องเขาแล้วน้องเขาก็จะปลื้มฉัน เป็นไงแผนฉัน
ที่ไหนแกบอกแกชอบพี่พราวไง
เฮ้ย ใครสั่งใครสอนแกวะว่าให้จีบผู้หญิงได้ทีละคนเนี่ยนี่ดูฉันเป็นตัวอย่างนี่ตอนอยู่เชียงรายนะจีบทีต้อง สองคน
สองคน
เออ เฮ้ย
ทำอะไรให้มันเนียนกว่านี้หน่อยเป็นไหมเนี่ย ถ้านายอยากให้มันเนียนนะต้องให้คนอื่นไปแย่งกุญแจจากน้องเขามา แล้วนายก็ไปแย่งกุญแจคืนมาให้น้องเขา เนียนกว่าเยอะ
แกทำหล่นไว้หน้าบ้านปะเนี่ย อะไรเนี่ยหาไม่เจอเลยเนี่ย เฮ้ย นั่นมันพวงกุญแจกระต่ายน้อยสีชมพูแสนน่ารักของแนนนี่
ไอ้หนึ่ง ไอ้หนึ่งไงไอ้หนึ่งเนี่ยมันแอบเอาไปส่วนฉันเนี่ยก็เลยรีบแย่งมาเลยเพื่อเพื่อคืนให้น้องแนนเนี่ยจ้า
ขอบใจนะพี่เอก
โอ้โห พอเลย พอเลย
ไอ้หนึ่ง แผนแกนี่สุดยอดเลยว่ะขอบใจมากเว้ย
แตกต่างหลากหลายดังลูกไม้ที่มาต่างกันก็ดอกผลนานาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่างทุกๆดอกก็สวยดีต่างจิตต่างคนต่างเหตุผลทุกคนก็มี ต่างเส้นทางใครก็อยากไปดี ถึงแม้แปลกก็แค่ต่างแต่ทุกทางก็งดงาม
เอ็กมาเนี่ย
มีอะไรพ่อ
โอ้โหนี่เรียกนี่แต่ละครั้งนี่ต้องมีอะไรเหรอไม่มีอะไรเรียกไม่ได้ใช่ไหม
งั้นแสดงว่าไม่มีอะไร
มี แม่เขาโทรมาต่อว่าที่เองไปคบเพื่อนติดยาแล้วก็ออกไปซิ่งไปแว้น เราเนี่ย ควรจะหางานหาการทำนะไม่ใช่ลอยไปลอยมาวันๆคนไม่ผักตบชวา
จริงๆเนี่ยพ่อเขาพูดก็ถูกนะเอก คนเราเนี่ยมันจะต้องใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมาย
การที่ผมไม่ได้บอกใคร มันแปลว่าผมไม่มีเป้าหมายเหรอฮะป้า
แล้วตกลงเป้าหมายของแกคืออะไร
การที่ผมไม่ได้บอกใคร ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยผมออกไปทำอะไร มันแปลว่าผมออกไปเดินเล่นเหรอ ผมออกไปหางานพ่อ
และไอ้แค่วุฒิมสามเนี่ยนะ ใครยังมีงานให้ทำ
ผมก็แค่ยังไม่ได้บอกใครเท่านั้นเอง ว่าผมอะ ได้งานแล้ว งานร้องเพลงร้านอาหาร อึ้งนะเซ่ แล้วทีเนี้ยจะพูดอีกไหมว่าผมอะไม่มีเป้าหมาย แล้วทีเนี้ยจะพูดอีกไหม ว่าผมอะลอยไปลอยมาไม่มีอะไรทำ ผมเคยบอกพ่อแล้วไง ว่าผมอะจะต้องหาเงินจากการเล่นดนตรีให้ได้ แย่แล้วไอ้นนท์ฉันนั้นไปมองว่าฉันได้งานแล้วดิทำไงดีวะ ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ แล้วก็บอกว่าเป็นนักดนตรีโธ่ไอ้บ้าพ่อฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะเว้ย อุ้ยทำไงดีวะ ไอ้หนึ่ง นี่แกโทรไปฟ้องแม่ฉันเรื่องที่ฉันไปวัดแล้วคบเพื่อนติดยาเหรอ
ฉันไม่ได้โทรไป ก็แม่นายโทรมา
ตลกแล้ว แม่ฉันเขาจะโทรหาแกทำไมวะ
ก็แม่นายโทรเข้าบ้าน ก็เพราะนายเองไม่ใช่เหรอที่ไม่ยอมรับสายแม่นายอ่ะ
ก็เลยฟ้องแม่ฉันว่างั้น แก คงแค้นฉันเรื่องเมื่อวานสินะ ที่ฉันใส่ความเรื่องกุญแจให้แก แต่แผนนั้นน่ะแกคิดเองเลยนะเว้ย
ที่ฉันบอกไปอ่ะ ว่าฉันหวังดีกับนายนะเว้ย อยากให้แม่นายเตือนนายบ้าง ไม่อยากให้นายทำตัวเลื่อยเปื่อยไปวันๆแบบนี้
เลื่อยเปื่อยอะไร ฉันได้งานแล้วเว้ย
งานอะไร
งานร้องเพลง ไม่เชื่อหรออยู่ถัดจากบ้านเราไปแค่สองซอยเอง เงินเดือนดีด้วยนะเว้ย ดีไม่ดีนะฉันเนี่ยอาจจะได้ออกซิงเกิลด้วย เฮ้ยนนท์ ตอนนี้ฉันซวยหนักกว่าเดิมแล้วว่ะ ไม่ใช่แค่หางานร้องเพลงอย่างเดียวละ ฉันต้องหาทางออกซิงเกิลให้ได้ด้วยดิโอ้ย อืออืออือ
อืม ขาไหมขา
นี่
อย่างนี้
ใช่อ่ะแกได้ข่าวแพรจอนกับคิมฮุนปะที่เขาบอกว่าจะมีคนใดคนหนึ่งย้ายไปอยู่วงโกกิมจิอะ
อ๋อที่วานอนคุกให้สัมภาษณ์อะนะ แต่ ฉันชอบฮาจิงกูมากกว่า
นอนคุกดิ
ฮาจริง
เฮ้ยนอนคุก
ฮาจริง
นอนคุกมันจะไปหาได้ยังไง เครียดตายเลยนะ
พี่นนท์ ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
เฮ้ย ยังไม่ตายทักอะไรเนี่ยโอ้
คนนี้ไงที่ฉันเล่าให้แกฟังอ่ะพี่นนท์
เฮ้ย ดูดีอะ ลงตัวมากเลย เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นเลย น่ารักจังเลย แกซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฉันนั่งตั้งนานไม่เคยเห็นเลย คนเนี้ยเหรอ ที่แกบอกว่า ติดยา พาเพื่อนเสียผู้เสียคน แล้วก็ แว้นมอเตอร์ไซค์
พอพอ พูดแต่ละอย่างเนี่ยดีๆทั้งนั้น
เจ๋งอ่ะ
ใช่ปะล่ะ
น่ารักน่ารัก
เฮ้ยมาหาพี่เอกใช่เปล่าวันเนี้ยพี่เอกไม่อยู่หรอกเขาไปซื้อของ
อ๋อไม่ได้มาหาไอ้เอก มาหาไอ้หนึ่งมัน
มาหาพี่หนึ่ง
ใช่ก็จะมาตอบแทนมันเรื่องที่มันพาเจ้าหน้าที่พาฉันไปบำบัดคราวที่แล้วไง
หน้าตาดูไม่น่าเป็นคนดีได้เลยเนี่ย แต่ก็เป็นคนดีนะเนี่ยกตัญญูด้วยวะแก
ถูกต้อง
พี่มีเมียหรือยังอ่ะ
ยังไม่มีอ่ะ
ก็ว่าแล้วนิสัยอย่างเงี้ยไม่น่ามีหรอก
กลับไปที่เดิมไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรของแกเนี่ยทำไมพูดอย่างนั้นวะ
เฮ้ยแก ฉันไม่ได้จริงจังอะไร
เฮ้ย ไอ้นนท์
ไม่เจอกันนานเลยนะไอ้หนึ่ง แกจำได้ไหมที่ฉันเคยบอกแกว่าถ้าฉันออกจากสถานบำบัดมาเมื่อไหร่ แกโดนแน่
อย่านะเว้ย
อย่านะเว้ย
แต่ ฉันไม่ได้คิดอะไรแล้วเพราะตอนนี้ฉันเป็นคนดีไม่อาฆาตมาตร้ายกับใคร
ก็ดี
นอกจากแก
เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ย อย่านะเว้ย
ฉันก็เป็นคนดีนะเว้ยแต่ฉันทนไม่ได้ที่แกเอาเรื่องของฉันไปบอกแม่ไอ้เอก
ฉันไม่ได้โทรไปอ่ะ ก็แม่เอกโทรมาเองอ่ะ
คำตอบของแกเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ฉันโมโหน้อยลงเลยนะเว้ย ฉันกับไอ้เอกเนี่ย รักกันขนาดตายแทนกันได้เลยนะเว้ย
รักมากกว่าพ่อแม่นายอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย เอา
ฉันมีให้แกเลือกอยู่สองอย่าง หนึ่ง ให้ฉันต่อยแกโดยดี
เฮ้ยไม่เอา
หรือสอง
เอาเนี่ยแหละ
ให้ฉันไล่ต่อยแก
เฮ้ยไม่เอา มี มีมีมีวิธีปรองดองปะ
ไม่มีเว้ย
เฮ้ย
แกโดนแน่
เฮ้ย
ไอ้หนึ่งแกทำฉัน
ฉันทำแกที่ไหนเราแกทำตัวเองอะ
ไม่รู้ล่ะแกโดนแน่เฮ้ยไปไหน
เฮ้ย
แก เสียงอะไรวะ
ข้างบ้านมั้งแก มา เอ่อ
ถึงไหนแล้วอ่ะ
step ที่แปดไงแปดสองคือ เอ่ออย่างนี้
เออเออ
อย่างนี้
ไอ้หนึ่งแกจะหลบฉันอีกนานเปล่าวะ
ถ้าฉันไม่หลบฉันก็โดนเลยดิ
แล้วที่แกหลบฉันแล้วขาฉันไปโดนโต๊ะอ่ะคิดว่าฉันไม่เจ็บหรือไงวะ
ถ้าแกเจ็บแกก็อย่าเตะดิ
ปากดีนัก
เฮ้ยอย่านะเว้ยฉันเคยต่อยเอกความมาแล้วนะเว้ย
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันน่ะจะต้องทบต้นทบดอกทบปลายกับแก
อย่านะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยเอกมัน
เอ้า
อย่านะเว้ย ฉันมีอาวุธนะเว้ย
อ๋อแกมีอาวุธเหรอ
เออ
ฉันก็มีอาวุธเหมือนกันเอาดิ
ทำไมทำไมฉันไม่หยิบไปนั้นวะ
เออ
เฮ้ยงั้น งั้นแกเอานี่ไป
เอาเอาสองอันอะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี้แล้วก็ไปอย่างนี้แล้วก็มีข้างมีข้างนี่
แก ข้างบ้านแม่เหรอ
เฮ้ย หรือว่าพี่หนึ่ง เตะบอลในบ้านอีกแล้ววะแก
ไอบอล
บ้าพลัง
แต่เมื่อกี้พี่นนท์เขาเพิ่งขึ้นไปนะแก
เฮ้ย แย่แล้ววะแก พี่หนึ่งมีเพื่อนเล่นบอลแล้วอ่ะ เจอแน่ๆเลย หืม
เหรอ
ช่างเขาเถอะมา
ถึงไหนแล้วแปดสอง
แปดสามแปดสามเป็นไขว้ไขว้ไขว้
แปดสาม
เฮ้ย อย่านะเว้ย
แกตาย เฮ้ยอย่าทำฉันนะเว้ย แกตายแน่
อย่านะเว้ย
แกตายตาย
ค่อยค่อยค่อย
เยวิ
ค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรของแกฉันว่าเสียงมันแปลกๆนะ
ไม่แปลกปกติ
แกอย่านะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 คือแกอย่าใช้กำลังตัดสินปัญหาเลยวะ เฮ้ย แกแกอย่าใช้กำลังตัดสินปัญหาดิ
แล้วแกทำยังไงวะ
คือ คือเรื่องของไอ้เอกฉันไม่ได้ตั้งใจเว้ยคือเขาโทรมาเองแล้วฉันก็เลยบอกไปตามตรงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วส่วนเรื่องของเรื่องของแกที่ฉันเรียกเจ้าหน้าที่มาจับแกฉันไม่ฉันเป็นห่วงแกนะเว้ย จริงจริงแล้วเป็นไงล่ะหลังจากแกเลิกติดยา ชีวิตแกดีขึ้นใช่ไหม
เออมันก็ดี
เออแล้ว สุขภาพก็แข็งแรงหนวดเขาก็ไม่มีหน้าใสกิ้งหล่อขึ้นด้วยใช่ป่ะ
เฮ้ยแต่ฉันหล่อธรรมชาติอยู่แล้วด้วย
จริงๆแล้วแกต้องขอบใจฉันนะด้วย
ไม่อะ
เออทำไมอ่ะ
ก็ฉันไม่ใช่คนดีอะสิจะให้ฉันทำอย่างนั้นได้ยังไงวะฮะแกตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหลเอก เฮ้ยฉันกำลังจะโทรหาแกอยู่พอดีเลยว่ะ
เฮ้ยจริงดิ ที่ไหน บ้านฉัน ไล่เตะหนึ่งในบ้านเลยเหรอโอ้โห อะไรนะ แสดงความเจ๋ง แสดงด้วยวิธีอื่นก็ได้ไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งทำอะไรนะเว้ยเดี๋ยวรอฉันกลับไปก่อน โอ้ยตัดสายไปอีก
ไอเอกบอกให้ฉันรอก่อน สงสัยมันจะมาช่วยฉันจัดหนักกับแก้วอ่ะ
ยวิไอหนึ่งไอ้นนท์อ่ะ
อุ้ยเตะบอลเล่นกันอยู่ในบ้าน
เตะบอลอะไรเล่ากำลังจะ
แกอย่าเข้ามานะเว้ย
แกก็อย่างนี้สิวะ
หนูว่าเสียงแบบนี้คงจะไม่ได้เตะบอลกันแล้วอ่ะ
ปั้มกันเหรอ
เฮ้ยใช่
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยอะไร
มีหน้าตอนแรกเตะบอลที่แท้เนี่ยมีอารมณ์ทางเพศนี่เอง
โอ้ยอะไรของแกวะ
ไอ้นนท์
เฮ้ยไอ้เอกเฮ้ยมาพอดีเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ที่ฉันรอเนี่ยก็เพราะที่แกบอกเลยนะเว้ยมา ช่วยกันลุมมัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้ย นี่ฉันมาห้ามแก
ทำไมวะที่ฉันอัดมันอ่ะก็เพราะแกนะเว้ย
ไม่ได้เว้ย ถึงหนึ่งมันจะเลวก็เหอะ
เร็วตรงไหนวะ ฉันเป็นคนทำให้มันเลิกยานะเว้ย
แกอยากโดนมันอัดไหม
ถูกต้อง ฉันมันเลวอย่าเข้ามานะเว้ย
ยังไงมันก็น้องฉันนะเว้ย
สองเดือนเป็นพี่ฉันแค่สองเดือนเนี่ยนะ
ไอ้นนท์ ลุย
เฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้เอก มันเป็นพี่ฉัน ตั้งสองเดือนเชียวนะอย่าเข้ามานะเว้ย
เอออย่าทำอะไรมันเลย
เออ เรื่องแกกับมันอ่ะฉันยกให้ แต่ถ้าเรื่องของฉันกับมันอ่ะ ต้องสาสางกันวันนี้
เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย เรื่องอะไรอีกอะ
ก็เรื่องที่แกเอาเจ้าหน้าที่มาจับฉันเข้าสถานบำบัดไง
ไหนแกบอกว่าแกลืมไปแล้วอะ
เอาเปลี่ยนใจไม่ได้ไงวะ
อย่าเว้ยนนท์ อะไร
อะไรอะ เอก แกอยากมีเรื่องกับฉันอีกคนหรือไงวะ
ฉันไม่ได้อยากมีเรื่องกับแกเว้ย แต่ ฉันปล่อยให้แกทำอย่างนั้นในบ้านไม่ได้
ไอ้หนึ่งนอกบ้าน
เฮ้ย นอกบ้านก็ไม่ได้ เดี๋ยวแกดูนี่
อะไร
แกดูนะเว้ย เกเรกับอาชญากรเนี่ย มันเส้นแบ่งมันนิดเดียวนะเว้ย
เออพี่เอก พี่เอกเขียนคำว่าอาชญากรผิดอ่ะ
เก่งมากก็เขียนเองเลยป่ะ
โอ้โหสบาย พี่หนึ่ง
ฮะ
อาชญากรเขียนไงอ่ะ
อ่ะ อย่าเข้ามานะเว้ย
ดูดินนท์คือเส้นแบ่งนี้มันบางนิดเดียวเองนะเว้ยตอนนี้แกเนี่ยอยู่ฝั่งเกเรนะเว้ยแต่พอแกข้ามมาปุ๊บนะ
เฮ้ย อาชญากร โอ้ยเกเรเท่อะ
ก็แล้วแต่แกนะเว้ยเอก ที่ฉันทำอ่ะ ฉันทำเพื่อแกนะเว้ย
ฉันก็ทำเพื่อแกเหมือนกันเว้ย เด็กเกเรอย่างพวกเราเนี่ยมันต้องมีศักดิ์ศรีดิวะ มันต้องรู้ อะไรควรเกเรอะไรไม่ควรเกเร ต้องเกเรให้ถูกกาลเทศะ เราถึงจะเป็นเด็กเกเรที่ดีของสังคมเว้ย
แกพูดดีว่ะเอก แต่มันดีแบบแปลกๆไงไม่รู้เนาะ
เพื่อน กูรักมึงว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นเว้ย
โอ้ย
โอ้อะไรวะ
เออพอพอละพอละ เข้าใจละ
เอ้าฮึบ
เฮ้ย
ไปไปไปนั่งไปไปนั่งไป
คุณยกต่อเลย
มันแน่นอนอยู่แล้ว เออ
เฮ้ย
นี่
ฮะ
เฮ้ยถามหน่อยอะ ซื้อมาไม่มากมายขนาดนี้พวกกักตุนสินค้าป่ะเนี่ย
นี่คุณไม่รู้อะไรลดราคานะคะถุงละห้าสิบบาทสองถุงร้อย
ถุงละห้าสิบบาท
อืม
สองถุงร้อย แล้วมันลดตรงไหน
เอ๋ยเอาหน้าต้องซื้อมาแล้วอ่ะ
พอนี่วะไอ้นนท์หลบเร็วเฮ้ย
ทำไมต้องหลบวะ
แกก่อเรื่องเยอะไม่รู้ตัวหรือไง
เฮ้ยศักดิ์ศรีของเด็กเกเรอย่างพวกเราอ่ะกล้าทำก็ต้องราวสิวะโอ้ยเอ๊ะ
อ้าวเอก
ครับ
จะไปไหนอ่ะ
ไปทำงานไงพ่อก็ผมบอกแล้วไงว่าผมมาได้งานร้องเพลงแล้ว
ไปไปคุณเข้ามา เดี๋ยวไปทำน้ำนางเอกให้กินหน่อยนะ ทำส้มนะ
นี่ ตอนเย็นปลูกให้ด้วยนะ
เออ
เฮ้ย
ไปแล้วไอ้นนท์ เกือบแล้วไหมล่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เอก
ไอ้ ครับ
คือ ลืม ไม่มีอะไรเดี๋ยวคิดได้แล้วเรียกใหม่เออแค่นี้แหละ
นนท์ ไปเร็ว เงย ตายไหมวะ น่ะ นี่คือเพลงฉันแต่งเอง
และก็จะไปใช้ร้องเพลงที่ร้านอาหาร
ใช่ร้องที่ร้านอาหารด้วย
แล้วก็ออกซิงเกิลด้วยเหรอ
ใช่ออกซิงเกิลด้วย
สุดยอด
มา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 เรามาฟังกันเลยดีกว่า มา
มาเลย
เล่นไงอ่ะ
อ้าว
เออ
แม่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวเข้าท่อนแรปก่อนเดี๋ยวสองคนเนี้ยโยโย่ด้วยนะ one two one two three ก็คนมันรักจริงวิ่งก็เร็วได้โปรดเฮล
โอ้
โย่
เข้ามาใกล้ชิดๆกันหน่อยอบอุ่นใจรีบปิดไฟอ่ะใส่ก่อนเอ้ยผมรักคุณคนเดียวที่หนึ่งโปรดอย่าทำขึงบึ้งตึงนักเลยสามวัย ต้องนอนหนาวระทมคมใจน้องนวลใหญ่นะไม่เคยแลเลี้ยว ผมรักจริงคนเดียวที่หนึ่งโปรดอย่าทำขึงบึ้งตึงนักเลยสามวัย ต้องนอนหนาวระทมคมใจน้องนวลใหญ่นะไม่เคยแลเลี้ยว
คำถามท้ายละคร คำว่าอาชญากรสะกดอย่างไร หนึ่ง ออ่างสระอา ชอช้าง ยอหญิงสระอากอไก่รอเรือ สอง ออ่างสระอา ชอช้าง ยอหญิงสระอากอไก่ออ่างนอหนู ผู้ที่ตอบถูก ห้า ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งคำตอบได้ที่ ซิทคอม แอท ThaiPBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ประกาศผลผู้ได้รับของที่ระลึกทาง เฟซบุ๊ก ซิทคอมลูกไม้